บัดนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้วในขณะที่ท่านทั้งหลายรับฟังคำอธิบายในการเจริญพระกรรมฐานก <c oughs> <c oughs> ็ขอให้ตั้งอยู่ในอิธิยาบทที่ท่านสบาย ถ้ากว่านั่งท่าไหนไม่สบายก็เปลี่ยนท่าได้จะนั่งเก้าอี้นั่งห้อยเท้าก็ได้เมื่อนั่งไม่แบบนั้นไม่สบายใจเหยียดเท้าก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะน้อยก็ได้ให้เป็นบิญีความเคารพในธรรมอันนี้ไม่ห้ามพรอยดียาบททั้งสี่ดียาบทนี้ เป็นเอธิาบทที่สามารถจำบุอรหันต์ได้ทั้งหมดเรื่องทางกายอย่าเคร่งเครียดเกินไปปล่อยให้กายสบายใจมันจะได้สบายใน,นก่อนที่จะฟังปฏิปทาของท่านผู้เท่าคือพระอรหันต์ในปัจจุบัน่็รวบรวมกําลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในอิทธิบาทสี่ คือฉันทะพอใจในธรรมวิริยะมีความภาคเพียรต่อสู้ต่ออุปสรรคจิตจะจิตตะสนใจในธรรมะจดจอ่อไม่ละไม่ละ,ละทิ้งวิมังสายใช้ปัญญาใคข่ครวนไปตามท่านนักปฏิบัติเพื่อหวังความดีของตนจงอย่าสนใจในขันห้า เวลาที่ปฏิบัติไปอาการของปีติห้าประการอธิบายให้ฟังแล้ว <c oughs> เมื่อปีติตไดอย่างมันปรากฏขึ้นมันจะมีกายอาการของทางกายบางอย่างปรากฏขึ้นแล้วก็ถือว่าช่างมันว่าร่างกายนี้มันพังปเป็นได้เวลานี้ยิ่งเป็นของดี อย่างเลวที่สุดในขณะที่อารมณ์ของเราจัดเป็นจับอยู่ในกุศลถ้าตายไปในเวลานี้อย่างเลวเราก็เป็นเทวดาอย่างกลางเราก็ไปพรมอย่างดีที่สุดเราปณิพานถ้าท่านนั้หลายยังมัวสนใจอยู่กับขันห้าของท่าน าอาการอย่างนั้นปรากฏอาการอย่างนี้ปรากฏมีความหวั่นไหวอย่างนี้ทําไปสกิโกชาติมันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ายัางมีความสนใจกับขันห้าทางที่ดีแล้วก็รักษาอารมใจให้เป็นสมาธิทําจิตให้เป็นสุขด้วยการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาฟังตั้งใจฟังด้วยเคารพฟังแล้วก็คิดตามและจิตคิดอยู่เสมอว่าโลกเป็นทุกข์ใครคนโลกในปัจจุบันเห็นว่ามันมีความสุขและความทุกข์มองไปแล้วทุกด้านเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งหมดประเทศไทยเวลานี้มีข้าศึกทั้งภายในและภายนอก มีโลกมันสุขแล้วมันทุกขารพกันต่างประเทศทุกประเทศเต็มไปด้วยความแรงแข็งเต็มไปด้วยความยุ่งยากมันเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์เราอยากได้ไหมไอ้โลกประเภทนี้นะี่ยสถานทีน่นี้แบบนี้เราอยากอยู่ต่อไปไหมถ้าเวลาตายแล้วเราอยากจะกลับมาเกิดไหมไโลกที่เป็นทุกข์โลกที่หาความจริงอะไรไม่ได้ มันเป็น,นิจังหาแต่ความที่มีแต่ความไม่เที่ยง <c oughs> มันเป็นทุกขังถ้าเราจิตเข้าไปจับไปยึดอยู่มันก็เป็นทุกมันเป็นอนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวรักมันไหมถ้ารักมันเราก็เลิกอย่าปฏิบัติมันเลยพระกรรมฐานทำให้มันเหนื่อยเปล่าๆถ้าเราไม่รักโลกเราไม่รักร่างกายพอแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าปล่อยมันไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่เกิดมาด้วยอำนาจของความโง่เราจะไม่ตายด้วยอำนาจของความโง่ต่อไปเราจะเป็นคนฉันหลายคือไม่ติดอยู่ในความรักไม่ติดอยู่ในความโลภไม่ติดอยู่ในความโกรธไม่ติดอยู่ในความหลง ถ้าเราไม่ติดในการสี่อ,อย่างนี้เราก็าไปนิพพานพอใจแล้วหรือยัง <c oughs> เรื่องของท่านแนะนํากันไว้เพียงเท่านี้ทรงอารมณ์เท่านี้ไม่กี่วันก็ถึงนิพพานหากว่าท่านรักจริงและที่ไปกันไม่ได้ก็เพราะท่านไม่รักจริงคนสอนมีหน้าที่เพียงแค่แนะนํา ไม่สามารถจะแบกใครไปสวรรค์จะแบกใครไปพรมจะแบกใครไปนิพพานได้และก็ไม่มีอำนาจจับใครให้ยัดลงไปในนรกได้ท่านจะไปทางไหนเป็นเรื่องของท่านผู้จะไปเองไม่ใช่ผู้นำผู้แนะนำนะคนที่พูดนินแนะนำแนะนำตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วถ้าจะมาย้อนถามว่าก็คนที่พูดนี่ตายแล้จะปนิพพานได้ยังก็ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้จะไปนิพพานหรือนรกก็ค่อยดูกันเวลาตายกันแล้วกันถ้าคนพูดตายเมื่อไร่ทนก็ตามไปดูว่าคนพูดไปไหนแล้วมันก็จะรู้เรื่องกันเองพระพุทธเจ้าแต่งกล่าวว่าสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็ไม่ควรจะตามคิดถึง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้วก็ไม่ควรจะน้อมย้อนถอยหลังกลับไปคิดเอาจิตของเราคิดในปัจจุบันว่าเวลานี้ทำใจของเราให้มันดีเท่านั้นล่ะพอคือทำจิตของเราไม่ให้ติดอยู่ในความรักทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโลภทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความโกรธทำจิตของเราไม่ติดอยู่ในความหลงวิชาความรู้ของเรามีพอแล้ว ที่สอนไว้เหลือแหลกเกินกับความต้องการที่เขาปฏิบัติกันถ้ายังช่วยเหลือตัวของท่านไม่ได้ก็เชิญตามสบายนารกว่างพอต่อแต่นี้ไปเขารรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายรับฟังปฏิบัติาของท่านผู้เท่าี่อยากจะดูนักว่าปฏิบัติของท่านผู้เท่าเนี่ยตอนนี้ยังไม่ยังไม่เครียด ตอนที่แล้วแล้วมานี่ยังไม่เครียดตอนต่อไปดีมากถ้าเป็นละครก็ต้องคิดว่าพระเอกเต็มปฏิความทุกอยากพระเอกต้องอยู่ในขอบเขตจำกัดท้องเรื่องของท่านมัดทุกอย่างได้ได้กำลังใจ นั่นว่าท่านเองท่านปฏิบัติได้ถ้าเราปฏิบัติได้เราจะมีความรู้เราปฏิบัติปฏิบัติบ้างไม่ได้จะมีความรู้สึกยังไงตัวอย่างเช่นนี้ในปัจจุบันเราทราบกันได้ยากนี่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ได้สมุดบันทึกของท่านมาวันนี้ก็จะนำท่านเล่าเรื่องของท่าน้เท่า ื่อหลังจากท่านทรงสมาแบบคล่องสมาบัตแบบคล่องตัวและทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกซึ่งเป็นฌานโลกีคล่องตัวอภิญญาอันดับนี้เป็นอันดับเดียวกับที่ท่านปเทวทัติเพราะเอิญเดินอากาศได้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่ต้องการเพียงแค่ชั่วจิตคิดนิดเดียว แต่ว่าอย่าลืมว่าพิญญาประเภทนี้เขาไม่ได้มีไว้ฆ่าคนถ้าหากว่าไม่เนื่องด้วยศีลที่อย่างเดียวถ้าว่าปล่อยให้ฆ่าคนได้ก็ฆ่ากันไบบได้แบบได้แบบสบายๆย, <c oughs> ยาแก้ใ้ตายด้วยกําลังอะไรก็ทําได้อยูย่ๆนึกว่าเอาเข้าเตโจก็สินให้ไฟไหม้มันให้ตายเสียห,หมดก็ททาได้ อย,อยู่ก็คิดว่าเจ้านี่จองไปง่อยก็เป็นได้ให้เป็นใบก็เป็นได้ให้เป็นบ้าก็เป็นได้ให้ตาบอดข้างเดียวตาบอดสองข้างหูดหนวดข้าวเดียวหูหนวกสองข้างก็ทําได้ทุกอย่างแต่ว่าที่เขาไม่ทํากันเพราะอะไรเพราะว่านั่นไม่เป็นกฎของกรรมชั่วเขาศึกษากันมาเพื่อความดี ฉะนั้นอภินญ,ญาประเภทนี้จึงจะใช้แต่ในผลของความดีเท่านั้นถ้าเป็นอำนาจกฎของกรรมเขาก็ไม่ใช้อภิญญานี้ดูตัวอย่างพระมหาโมุกคลานะขณะที่กรรมเคยฆ่าพ่อฆ่าแม่มานับเต่อนร้อยชาติมาแล้วแลชะท่าน,นก็นกนลงอเวจีมหานรกใช้นี่กรรมมาจนหมดกรรมใหญ่เศกกรรมเล็ก เคยกรรมเด็กๆยังมาเล่นง,งานท่านสมัยที่เป็นพระรหันท่านเหาะหนีไปสองครั้งครั้งที่ศาลโจรมาล้อมใหม่ท่านเข้าท่านทราบชัดว่านี่เป็นกฎข้องกรรมที่ทําลายบิดามัรดาท่านยิ่งปล่อยให้โจรทุบแต่ก็ไม่ยอมตายโจรไปแล้วประสานร,ร่างกายกับสายกระดูกดีแล้วก็เวลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพาน นี่จะเห็นว่าไอาพิญญาสมาบัตินี้นั้นเขาสร้างไว้สําหรับความดีไม่ได้สร้างไว้สําหรับความชั่วบางท่านก็จะมานั่งคิดว่าโอ๋หนอมีอภิญญาสมาบัติทําอะไรก็ได้สบายๆแต่เปล่าเขาต้องทําเฉพาะส่วนที่เป็นกุศลเท่านั้นเมื่อท่านคลลองทุกอย่าง วิปัสนาญาณหลวงพ่อปายก็สอนตามสมควรเพราะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์เรื่องที่ท่านจะสอนให้บุคคลบรรลุมรรคผลต่างๆมันเป็นของยากเพราะท่านยังไม่ใช่พระอาหารหันยจึงได้แนะนําท่านโพเท่าว่าอาจารย์ผู้นั้นดีผู้นั้นดีประมาณสิบท่านด้วยกันด้วยกันยงไปหาอาจารย์นั้นนั้นท่านบอกแต่เพียงว่าอาจารย์องค์นั้นนั้นทั้งหมด ที่สั่งให้ไปหานั่นท่านมีจริยาคล้ายพระอรหรันต์ฟังดูมันญ,ญาติของพระที่ทรงความดีความจริงท่านรู้ว่าพระทั้งหลายเหล่านั้นเป็นพระอรหรันต์แต่ว่าในฐานะที่ท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าพระพวกนั้นมีจริยาคล้ายพระอรหรันต์ เหมือนกับที่อาตมาบอกว่าพระทั้งหลายท่านเป็นสุปฏิปันโนแต่ความจริงคําว่าสุปฏิปันโนไม่ได้หมายความว่าเป็นอรหันต์เสมอไปเพียงได้เพียงปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลบริสุทธิ์ก็เป็นสุปฏิปันโนมีฌานสมาบัติก็เป็นสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นประโสดาสิทธาคานาคารหันเราก็เรียกน้ปปนนนนำว่าสุปฏิปันโนฉะนั้นคําว่าสุปฏิปันโนที่อาตมาบอกไว้าอาตมาไม่ยืนยันว่าท่านเป็นอันดับไหนอยากจะรู้ก็รู้กันเองมีคนเอาไปลือบอกว่าพระบางท่านบอกว่าค่อยบ่เป็นอรหันต์บอก่าเป็นอรหันต์ ก็ไม่เคยบอกใครที่ไหนว่าใครเป็นอรหันต์แต่พระพวกนั้นเวลาพบหน้ากันก็คุยกันดีแต่มีข่าวแปลกออกมาข่าวอย่างนี้อาจจะเป็นข่าวของนางจินตาม,มาในวีกาเกเดรถีก็ได้ช่างเขาเขาว,ว่าอะไรก็ช่างเขาให้เขาเก็บเอาไว้ใช้ของเขาเองก็แล้วกันเราจะสนใจ ท่านนันหลอยก็เหมือนกันถ้ามีใครเขาฝ้าอะไรอาตมาแล้วก็อย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดเขาอย่าไปรับออามาให้ไว้เป็นหน้าที่ของเขาแต่พูดเดียวเราก็มาคุยกันถึงปฏิปทาของท่านบุเา่าในเมื่อหลวงพ่อปานท่านแนะนำแบบนั้นท่านเวลสมัยนั้นต้องใช้ทุด,ดงเป็นปกติ ยานอด,ดยานพาณนะมันไม่ค่อยจะมีเวลาที่ท่านเตรียมตัวจะไปเตรียมกรดเตรียมบาดเตรียมจีวรเตรียมย่ามเตรียมรองเท้าหนังควายเตรียมกระติดน้ำเครื่องอุปกรณ์สำหรับใช้ตามทางมียารักษาโรคติดไปนิดหน่อยเงินทองไม่มีตอนนี้ท่านหลายฟังแล้วก็ฟังอุปสรรคไว้ด้วย อุปสรกใหญ่ที่เกิดก็คือพระที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตที่มีอยู่ที่วัดบานมโคในสมัยนั้นก็มีไม่น้อยและก็ชาวบ้านที่เป็นเผ่าพันธุ์ของเทวทัตในเขตของวัดบานมโคก็มีไม่น้อย มีเยอะทั้งๆที่หลวง,งพ่อปานเป็นพนพระดีนั่นแหละแต่คนภายในใกล้ๆเขาไม่คอยมองเห็นความดีของท่านเขามักจะ,ะนำนำบ้างดินทาบ้างไปตามตามกันแต่ความดีชาวบ้านอื่นจึงนำเอาไปกินหมดชาวบ้านพวกนั้นก็เก็บเอาไว้แต่คุณกรรมที่สร้างความเป็นสัตว์นรกมีไว้มากนี่ไม่ได้แกล้งว่าเขานะเป็นความจริง เวลานี้พวกที่อยู่ทันสมัยนั้นที่บรนนามหลวงพา่อปานบรรนามพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบงอกแงกงอกแงกงอกแงกไม่สมประกอบไม่ทรงตัวดีไปตามๆกันเป็นอันว่าเวลาที่ท่านเตรียมการที่จะออกธุด,ดงไปหาพระผู้ทรงความดีบรรดาพระที่เป็นดิรัฉีและเป็นอรัจฉีและบุคคลผู้เป็นเผ่าพันธ์เทวทัต เขาก็พากันมาพูดต่อหน้าเยอะเย่อแบบดูที่พวกเราดูนะพระอราหันต์ท่านจะกําลังจะนิพพานแล้วท่านเตรียมเครื่องจะปะนิพพานกันบางคนก็บอกอราหารันต์บ่าบ่าบาบาแบบนี้คนสติไม่ดีทำไมยังเรียกว่าพระอราหันต์นี่เขาว่ากันต่อหน้ามีการปฏิบัติที่วัดนั้นไม่ใช่ว่ามีคนดีทุกคน แต่ความจริงคนที่ดีจริงๆและไม่ใช่คนตำบลน,นั้นมีคนตำบลน,นั้นมีองค์เดียวคือพระอาจารย์ฉัดเอาจริงเอาจังเป็นฝ่ายสนับสนุนทุกอย่างแต่คนที่ได้ดีมาจากที่อื่นเขาก็บรร n าาด้วยประการทั้งปวงพอท่านนุงสะบงทรงจีวกรกอรเบคองย่ามแมบกกรดขึ้นบา่ายอีกอันหนึ่งก็สะพายกระติกน้ำ เขาบอกเอาพวกเราดูไอ้บ้าหอบฟังทีเริ่มเดินทางจะไปบ้าที่ไหนอีกก็ไม่รู้พากันพเราะเยาะเยยท่านก็เฉยทำไมจึงเฉยเพราะว่าท่านรู้ว่าคนพวกนี้มันบ้ามันเป็นปัจจัยของสัตว์นรกท่านจะไปโกรธสัตว์ในรกในเรื่องอะไรทำไมจึงรู้จะลืมว่าท่านได้สมาบัติแปด 8. ท่านทรงอภิญญาห้าในอภิญญาหกยังขาดจูบิงแค่อาสวะขยายานวาระนาำจิตเขาบุคคลพวกนั้นท่านทราบดีและกฎของกรรมที่จะมีกับพวกนี้ท่านทราบดีในพวกในเมื่อพวกนี้เขาไปแบกไฟออกมาแล้วท่านจะไปรับเอาไฟมานะั้นท่านไม่รับเพราะอะไรเพราะว่าโทสะขีไฟคือโทสะมันเผาพรานให้ร้อนท่านก็ยิ้ม เขาถามว่ายังไงพระราหันจะไปนิพพานหรือท่านก็ยิ้มถามว่ายังไงไอ้บ้าจะไปไหนกันแนะ่ท่านก็ยิ้มท่านยิ้มพออ่อใดท่านยิ้มพ่อเจ้าผนี้ลงเอเวจีแน่ท่านรู้่าไปต่อกอกษัตริย์แนวเ,เวจีมันไม่มีประโยชน์อะไรท่านใช้เวลาเดินทางไปหายกันกี่องค์อย่าพูดกันให้ชัดเลย พราะเราต้องการแนวปฏิบัติของท่านท่านใช้เวลาเดินบุกป่าผ่านดงแดดร้อนฝนตกท่านไม่ท้อถอยจุดแรกที่ไปก็คือวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาหลวงพ่อเนียมพ่อไปถึงหลวงพ่อเนียมก็ทักทายปราัศยด้วยการด่าพ่อหล่อแม่ เอา้าไอ้โคตรพอ่อโคตรแม่มึงมนจะมาทําไมท่านบอกจะไปขอเรียนขอเรียนกับกูกยังไงกูมันคนบ้าชาวบ,บ้านม็มากูบ,บ้ามึงมาเรียนกับก,ก,กูมึงก็จะบ้าไปด้วยไปออกไปเดี๋ยวนี้มึงจะเข้ามายุ่งกับกูท่านก็ได้ของท่านเพลินดีไมด่ดีถ้าพูดไรท่านก็ไม่คุยด,ด้วยท่านหันไปพูดกับหมาบ้างพูดกับแมวบ้าง รู้สึกว่าหมากับแมวเป็นที่รักของท่านอย่างยิ่งท่านทนด่าแบบนี้มาสามวันพอถึงวันที่สี่ท่านถามว่าเอามึงยังไม่ไปหรือท่านผู้เท่าก็กลับเพื่อกราบเรียนท่านบอกว่าผมไม่ไปครับ <c oughs> ในเมื่อผมมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้สิ่งที่ผมพอใจผมจะไม่ยอมไป ล้วถามว่ามึงไม่โกรธกูหรือแธ่กล่าบเพียนว่าผมตั้งใจจะมเมาดีทําไมผมจะมารับความชั่วให้การโกรธนี่มันของชั่วท่านถามว่ากูดา่ามึงมึงไม่เจ็บใจหรือเธอเลยตอบว่า,อวาไอคดาด่าเป็นวาจาชั่วทาไมรับทั้งพ่อเนียมโผร่ท่านี่มึงแกล้งด่ากูหรือเนี่ยมึงย้อนกูหรือท่านก็นบอกก็ไม่ได้ย้อน เพราะว่าหลวงพ่อปานสอนไว้อย่างนั้นหลวงพ่อปานสอนไว้ว่าใครเขย่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขามันเรื่องของท่านพู้นั้นใครจะดีจะชั่วอย่าสนใจสนใจอยู่อย่างเดียวตัวคือใจของตัวเองเมื่อดูใจของตัวใจของตัวดีเอชัว่วถ้าเขาด่ามารับคาําด่ามันก็ชั่วเขาด่ามาเราโกรธบุคคลที่เขาดา่าเราก็ชั่ว คนด่าเขาจะดีเขาจะชั่วไม่มีความสำคัญสำคัญอยู่อย่างเดียวรักษากำลังใจของตนให้ดีเท่านั้นคือทรงขันติและเมตตาหลวงพ่อเนียมยิม้มกเออใช่ได้ <c oughs> ไอ้ท่านปานดูสิกศข่านี่มันดีจริงๆนะตัวมันดีมันก็ยังไม่พอมันยังดูสอนให้รูสิศิข์ของมันดีอีกด้วย เอาตกลงถ้าแกไม่กลัวชาวบ้านเขาจะคิดว่าบ้ายังข่าแล้วก็ค่าจะสอนให้ท่านพูดเท่าตามับ <allows> นึ <ountain> <tampoco> <diyor> ิของท่านบอกว่าท่านก็กราบด้วยความเคารพเมื่อกะผมพร้อมแล้วที่จะรับความบ้าจากหลวงพ่อเขารับเขาบ้าประเภทที่เรียกว่าบ้าดีเนี่ยขอรับ ที่มาในที่นี้ต้องการเห็นให้ชาวบ้านก็เห็นว่าบ้าแต่ว่าใจสะอาดหลวงพ่นเนียมยิ้มอย่างที่ชาวบ้านไม่เคยเห็นยิ้มสดชื่นแจ่มใสแล้วก็บอกว่าเออเอาอยัางนี้ก็แล้วกันนะตอนกลางคืนเวลาประมาณทักสามทุ่มไอเวลาหัวค่ำนะข่ามันทำวัดสวดมนต์้ามันคนสวดมนต์นาน เองจะเข้าไปเวลานั้นมันก็ไม่เหมาะเวลาสามทุ่มคันเลิกเนื้อหนุ่งสบงทรงจีวรผัสสังฆติเข้าไปให้เรียบร้อยนะไปเรียนเพื่อกรัมาถานกันเออไอคนกรุงเก่านี่มันเผ่าพันุเดียวกันนะไอท่านปายก็เหมือนกันมาแบบนี้ข้าก็ด่าแบบนี้มันก็ดื้อมันก็ด้านคนที่สุดมันก็เอาไปลาจนได้ นี่เวลาที่รูกสิษย์มันจะมาที่น่ากลัวมันจะสอนมาแล้วนะท่านบูท่าก็กราบเรียนท่านว่าหลวงพ่อสอนมาแล้วครับสอนมาบอกว่าถ้าคำด่าของหลวงพ่อนี่ถือว่าเป็นพอนอรอันปรเสริฐตอนนี้เองหลวงพ่อเนียมโพระใหญ่ชอบใจเสียงดังลั่นบอกเออไอท่านปานนี่มันขยันสอนลูกศิษย์ของมันมันฉลาดมันฉลาด ไอ้นี่ฉลาดคนเดียวไม่พอมันยังสอนลูกศิษย์มันฉลาดอีกด้วยเอาไอคนแบอย่างนี้มันจะเอายังไงก็กูก็เอาวะอีตอนนี้กูให้หมดถ้ามึงเอาได้กูให้หมดกูเก็บไม่เหลือแต่มึงจะลืมนะมึงเรียนกับกูนี่มึงไม่ได้อลาแต่ผลนะ่ะมึงได้แต่แบบแผนไปเท่านั้น ได้ความที่จะสำเร็จอาณาตตผลในเองต้องไปฟัดต,ตัวของเองเองที่วัดแล้วที่ไหนก็ตามเพราะว่าเองนี่มันจะต้องสู้กับตัวของตัวเองการรับฟังถือว่าเป็นแบบแผนเท่านั้นในความจริงวิชาความรู้ทุกอย่างนี่ท่านฟานมันให้หมดแล้วนี่ว่าสมาบัตแปดเองก็คร่องอภิญญาห้าเองก็คร่อง ได้ความจริงท่านปานมันไม่น่าจะส่งมาเลยวะท่านบูเท่าก็กราบเรียนบอกว่าหลวงพ่อปานท่านบอกว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิท่านไม่สามารถจะสอนความเป็นพระอธิยะได้ได้แต่เพียงการแนะนําเท่านั้นบุคคลที่จะสอนคนเป็นพระเดียเจ้าได้อย่างจริงจังก็ต้องบุคคลผู้นั้นเป็นพระอริยะ แต่ความจริงคนที่ไม่เป็นพระอริยเจ้าก็สามารถจะสอนบุคคลอื่นให้เป็นพระอริยเจ้าได้แต่ว่าถือตำราเป็นสำคัญถ้าแนะนำหนทางไปท่านผู้นั้นรับตำรารับคำสอนและปฏิบัติเข้าถึงเองได้แต่ถ้าว่ามันไม่ชัดหลวงพ่อปานบอกมาว่าถ้าบุคคลใดพระองค์ใดท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้ดี ว่าจุดไหนมันเป็นจุดอ่อนของใจที่เราจะพึงแก้ไขได้ตรงๆถ้าปฏิบัติตามนี้แล้วก็รับคำสอนจากท่านบรรลุได้ไง่ายลวงพ่อเนียมก็หเราะชอบใจบอกเออไอ้ท่านปานนี่มันแปลกว่ามันสอนลูกศิษย์ขอมันให้รู้จักไมายอค่ะเอา้าไอ้กูก็เป็นคนบ้ายยอนี่หว่าในเมื่อมันยอกูกูก็บ่ายยอเอา้ากูจะสอนมัน เองจะเรียนสกีวันวะนเลยบอกว่าตามกําลังใจที่น้องพ่อจะเห็นสมควรบอกอา้าตกลงถ้าข้าเห็นว่าสมควรตอนไหนข้าจะให้กลับถ้าข้ายังไม่เห็นว่าสมควรข้ายังไม่ให้กลับและแกต้องไม่กลับนะสสกร้อยปีเป็นยังไงท่านพู้เท่าก็กลับพ็นว่าจะสักกี่ร้อยปีก็ยอมรับถ้าหลวงพ่อ,อยังสอนอยู่ ท่านชอบใจบอกเออมันต้องอย่างนี้สิว่าไอ้คนเมืองกรุงเก่านี่มันไม่สิ่งคนดีนี่อาจารย์เขามันดีมันไม่พอไอ้อาจารย์มันยางรู้รู้จัก,จกสอนให้รู้สึกเขามันดีต่อสู้อย่างนี้มันเป็นพระอรหันได้แต่ว่าเองอย่าลืมนะว่าขณะที่ข้าสอนไปกี่ร้อยปีก็ตามเองไม่ได้เป็นพระอรหัน เองจะต้องเป็นพระรหันต์ต่อเมื่อไปฝึกตนเองและก็ตอนนั้นนั่นแหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงเปล่งฉับพันรนังสีมีลักษณะเหมือนกับพระองค์ท่านมาปรากฏเฉพาะหน้าของเองแล้วท่านก็จะทรงสอนให้เองประพฤติปฏิบัติ ้วตอนนั้นท่านจะจำกัดเวลาการปฏิบัติให้เองถ้าท่้าเองทำได้เป็นเองเป็นอรห,รหันต์ในชาตินี้ถ้าเองทำไม่ได้เองก็จะเป็นอรหันต์ไม่ได้แต่ความหวังในการเป็นอรหันต์อย่างเร็วที่สุดชาติหนาได้แน่ถ้าเองขี้เกียจถ้าเองขยันเองได้ชาตินี้แน่อรบรนดาท่านพุทธบริษัทและประโยคาวาจรทั้งหลาย เองกันไปเองกันมาก็เลยไม่ต้องจบเวลามันหมดเส็จแล้วเอาไว้ฟังกันต่อไปในวันหน้าในตอนต่อน,นี้ไปก็ขอบรรดาตท่านพุทธบริษัททหลายทรงกำลังใจให้ตรงตามที่บอกมาแล้วเบื้องตน้นและก็ทรงจริยาวัดคือจะอิริยาบทของท่านตามอธัธยาสายัยจงกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นมันเป็นการสมควร เมื่อเห็นว่าสมคนเวลาไหนก็เลิกเวลานั้นเวลาปฏิบัตินั่งก็ได้ยืนก็นได้เดินก็นได้นอนก็นได้ตามอธัธยาศัยของท่านสวัสดี